อ่ะเดี๋ยวขอเสนอจากอาจารย์กิฟต์เมื่อกี้ก่อนก็ได้นะคะ คือที่บอกว่า editor อ่ะก็คือมีผลจริงๆ ก็คือเคยเจอมาก็คือ reviewer อ่านแล้ว แล้วเขาให้เราแก้ก็เยอะเหมือนกัน แต่เราก็แก้ไปเท่าที่เราแก้ได้บางข้อแก้ไม่ได้เราก็ให้คอมเมนต์ไปว่าทำไมเราไม่แก้มีเหตุผลอะไรทำไม แล้วแบบแป๊บเดียวเลยก็คือ คาดว่าเขาไม่น่า editor ไม่น่าจะให้ reviewer ดูอีกทีอะเพราะอีกแป๊บหนึ่งเขาตอบแบบอีกวันสองวันอะมันเป็นนานาชาติใช่ไหมเขาก็ตอบกลับมาเลยว่าโอเคได้ accept อะไรอย่างเงี้ย ก็คือหมายความว่าตัว editor เขาน่าจะเป็นคนตัดสินใจได้ด้วยอะไรอย่างที่กิฟบอกว่าแบบเขาสามารถที่จะแบบให้คอมเมนต์ได้เลยดูเลยว่าเราแบบแก้ไข ตาม ที่ reviewer บอกหรือยังอันไหนได้ไม่ได้โอเคเขายอมรับได้เขาก็โอเคให้เราตีพิมพ์ได้เลยอะไรเงี้ย ค่ะ กิฟอยู่ไหม
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ index ของ
เหมือนสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี
paper เนี่ย คือบางทีเราต้องเช็คจากหน้าเว็บของ journal นั้นเลย เพราะว่า บางทีอย่างเช่นถ้าข้ามปีเนี่ยมันก็จะไปอยู่ฐานอีกฐานหนึ่งเนาะอย่างเช่นง่ายๆคือ journal อย่างเช่นของสุรนารีเงี้ย ของปี 2019 ยังเป็นฐาน TCI 1 แต่พอขึ้นเป็น 2020 กลายเป็น Scopus อย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยเป็นเขานับดูวันที่ตีพิมพ์เขาไม่นับดูวันที่เราส่ง เนาะอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่อาจจะต้องดูคือถ้าโชคดี คือโชคดีถ้า journal มัน up level ขึ้น เราก็ได้อยู่ในฐานที่สูงขึ้น แต่ถ้าโชคร้ายมันถูกปรับลงมาอยู่ฐาน TCI 2 เนี่ย journal ตีพิมพ์เราอาจจะส่งในช่วงที่มันเป็น TCI 1 แต่เวลาตีพิมพ์ในช่วงวันมันอยู่ TCI 2 แล้วก็อยู่ TCI 2 อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราต้องเช็ค ในเรื่องของการตีพิมพ์อยู่ index ไหน แต่ก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของเวลาอีก ซึ่งบางทีเราส่งไปแล้วเนี่ยแต่มันใช้เวลาทีครึ่งปีหรือปีหนึ่งเนี่ยซึ่งบางทีมันก็อาจจะเปลี่ยนจากฐานที่เราต้องการเนาะอันนี้คือในกรณีที่เราจะขอผศด้วยนะครับ คือการเขียน paper นี้เราต้องหวังไปมุ่งที่นอกจากการให้ได้ paper เราก็ต้องมุ่งที่ว่าใช้เรื่องของผศไปด้วยนะครับ